คุ้มค่าคุ้มราคานะคะกับ Nissan Teana นะคะ บอกเลยรถหรูดูแพงนะคะ แต่ราคาสุดประหยัดคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำค่ะ Nissan Teana ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองพัน ตัว สองร้อย XL นะคะ คันนี้ตัวสปอร์ตด้วย บอกเลยนะคะ ราคาก็คือสุดคุ้มมากๆนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเหลืออยู่เพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สิบสอง นะคะ โฉมด้านหน้าของเขาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเขาเป็นโครเมียมนะคะ เล่นมาทั้งแผงเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่า ล้อแม็กล้อเดิมนะคะ จากศูนย์เลยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานกันเรียกว่าได้คันนี้ไปนะคะ ใช้งานกันแบบสุดคุ้มเลยนะคะ คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้มาดวงใหญ่มากเลยนะคะ Nissan Teana คันนี้ ด้านล่างของเขานะคะ มีตัวกันกระแทกด้วยนะคะ และที่สำคัญเป็นโครเมียมด้วย มี keyless center นะคะ คันนี้ก็ตัวจับตัวเปิดนะคะ เป็นแบบโครเมียมเหมือนกัน ในส่วนของขอบยางนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถเราไม่มีตากแดดเลยนะอ่ะในส่วนของกันสาดนะคะ อันนี้ก็เป็นของเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่า รถระดับผู้บริหารรถ segment สูงๆแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าปุ่มรักษาความปลอดภัยเขาให้มาค่อนข้างเต็มเลยนะ อันนี้เขาให้มาเซ็นเซอร์ สี่ จุดเลยนะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดนะคะ แล้วก็เป็นโครเมียมมานะคะ ไฟของเขานะคะ สวยมากด้วยนะ ไฟใหญ่ไฟเดิมนะคะ อันนี้ของเดิมจากศูนย์เลยเนาะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันดีกว่าเนาะว่าจะกว้างแค่ไหนนะคะ แล้วสภาพด้านหลังเป็นยังไง เออ นะ เรียบร้อยมากนะคะ รถระดับผู้บริหารด้านหลังของเขากว้างมากด้วยนะคะ และที่สำคัญไอตัวพลาสติกนี้นะคะ ก็เป็นของเดิมจากศูนย์ด้วยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงของเรานะคะ ได้มาครบเลยคันนี้นะคะ อุปกรณ์ book service ต่างๆนะคะ มีครบเลยลูกค้าได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กับ Nissan Teana คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ ไปดูความเรียบร้อยกันปะด้านในของเขานะคะ บอกเลยว่าเป็นรถระดับผู้บริหารจริงๆนะคะ ใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเราย้ำอีกทีนึงค่ะ Nissan Teana นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ เครื่อง สองพัน ตัว สองร้อย XL นะคะ คันนี้เนาะก็จะเป็นตัวสปอร์ตด้านในเขาก็แต่งมาให้สปอร์ตเป็นสีดำด้วยนะคะ ด้านในเนาะ ภายในนะคะอ่ะดูคอนโซลด้านหน้าก่อนดีกว่านะคะ อันนี้ก็แต่งมาเป็นลายไม้ ให้ดูแบบเรียบหรูดูแพงเลยนะ ทั้งคอนโซลหน้านะคะ แล้วก็คอนโซลกลาง ในส่วนของฟังก์ชันของเขานะคะ อันนี้ใช้งานได้ปกติไอคอนไม่มีหลุดลอก พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะ ในส่วนของขอบประตูนะคะ อันนี้เขาก็เล่นลายไม้มาเหมือนกัน คันนี้เขาให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่ง คันนี้ได้ไปนะคะ ไอ้บอกเลยว่าคุ้มค่าเกินราคาจริงๆ เพราะว่าคันนี้นะ ราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนส สี่หมื่นเก้าพัน บาท รถระดับผู้บริหารลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน เท่านั้น คันนี้ได้ไปสุดคุ้ม เดี๋ยวไอพาไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะเรียบร้อยแค่ไหนไปดูกันค่ะ Nissan Teana คันนี้เบาะนิ่มมากเลยที่สำคัญก็คือเบาะไม่ช้ำไม่โทรมด้วยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดีนะคะ ด้านล่างนะคะเขามีพรมกระดุมมาให้จากเจ้าของเดิมเลย คอนโซลกลางนะคะเขาก็มีแอร์มาให้ด้วยนะคะ ปรับได้เลยซ้ายขวานะคะ จะขาดไปไม่ได้นะคะ ตัวพักแขนเนาะช่องพักแขนและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ของเขานะคะทะลุไปด้านหลังได้ด้วยนะ หยิบของหยิบสัมภาระเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ได้เลยสะดวกสบายมากๆ ในส่วนของคันนี้นะคะ บอกเลยย้ำเรื่องไฟแนนซ์กันอีกนิดนึงนะคะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะคะ ลูกค้าผ่อนสบายๆนะคะ ประมาณ หกพัน กว่าบาท คันนี้สุดคุ้มนะคะ รถหรูดูดีราคาสุดประหยัดนะคะ ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ Nissan Teana ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองพัน ตัว สองร้อย XL Sport นะคะ ฝากไว้ด้วยนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ติดต่อหาไอได้เลยค่ะ สนใจรถมือสองนะคะ ฝากโชว์รูมกฤษดาไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย